จะพา Tomyom มาเอา จะพา Tomyom มาเอาจดหมาย หรือว่าเขาเรียกว่า posti นะคะ นี่ไปรษณีย์มาเมื่อกี้นะคะ อย่าไปขุดหนูนะลูก มานี่มา มาเอา มานี่แล้ว อย่าไปหาหนูแล้วนะ ขี้เกียจอาบน้ำให้แล้วเนี่ย มาเอารับของนี่มา ตอนนี้อากาศดีค่ะ เมื่อเช้านี่น้ำแข็งนะคะ พอตกประมาณเที่ยงเนี่ยก็เริ่มอากาศดีนะคะ เมื่อเช้ามีน้ำแข็งอยู่เลยนะคะ Tomyom พอแล้วลูก Tänne ไม่เอานะลูก ไม่เอา ไม่ขุดหนูแล้วนะคะผม Tänne อันนี้ hakea posti. Lähdetään. Hei. Tänne. ดื้อแล้วนะเราน่ะ Tänne. นี่ Tänne. เอาเยี่ยวเปลี่ยนขาซ้ายขาขวา เอาลูกมา Täällä. Kato, mikä nämmi. เอามารับโทรศัพท์ มารับไอ้เนี่ยแม่ อ่ะ Lähdetään. Hei. ชักดื้ออยู่เนี่ย Mennään, lähdetään. No hake nammi nyt. รับดีๆ สิลูก มา มาเอาซองจดหมายค่ะ ชวนเขาลงมาเอาจดหมาย เขามาส่ง ไปรษณีย์มาส่งนะคะ ไม่ต้องรีบ รีบทำหนู รีบใหญ่ละ นี่แหละ เก่งใช่ไหมครับ Hyvä poika. อ๋อ Hyvä, hyvä. ฝึกอันเนี้ยฝึกเขาตั้งแต่เด็กนะคะ ฝึกตั้งแต่เด็กตอนประมาณ รู้สึกจะขวบหนึ่งหรือไงจำไม่ได้ ฝึกนะคะ ก็เห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Tomyom ด้วยนะครับ ผม Tomyom นะครับ Tomyom ครับ เดี๋ยวก่อน Odota mammaa siellä. Odota, paikka. Odota vielä. Kuka täällä? Kiitos. Kiitos.